ตูน ขำลั่น ก้อยเปิดเพลงนี้กรอกหูสามี จนยึดหลักการนี้ดำรงชีวิต นับถอยหลังวันสำคัญของคู่รักก้อยกับตูน หลังจากคบหาดูใจกันมานาน ก็ได้เข้าวิวาห์ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งเราจะเห็นได้โมเมนต์สุดน่ารักที่ไม่หวือหวาแต่เห็นความพิเศษความเอาใจใส่ ทั้งคู่ได้ควงแขนไปออกรายการตีท้ายครัว ได้เห็นสัมภาษณ์ที่มีบางช่วงบางตอนพูดถึงการพูดสไลด์พี่ตูนที่หนุ่มลวดเรียบๆ โดยหนุ่มตูนก็ออกตัวบอกก่อนเลยว่าเป็นคนพูดเรียบๆ มาออกตีท้ายครัวยังบอกพี่ตูน ผู้จัดกลัวทำรายการเขาพัง เพราะผมเป็นคนแบบนี้ เรียบๆ ไม่เหมือนบนเวที ก้อยว่าเวลาอยู่ด้วยกันตูนพูดเรียบๆ แบบนี้ไหม ก้อยตอบว่าใช่ จนหลังๆ ตัวเองรู้สึก